สวัสดีครับ พบกับ Agate Optical ในซีรีส์ของเลนส์ Progressive คงจะเป็น EP สุดท้ายในส่วนของเลนส์ Progressive นะ ผมจะพูดถึงเรื่องของดีไซน์ที่ agate เช่าใช้อยู่เนี่ยแหละ พูดแล้วกระดากปากคือเราเช่าดีไซน์จาก IoT นะครับ ซึ่งเราก็มาแปลงชื่อรุ่น ทั้งหมดออกให้มันแตกต่างจากที่เขานำไปเสนอขายนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้Surface Power ซึ่งเป็น ไอคอนของ IoT เราสามารถใช้ Digital Leopard นะครับอนุญาตหรือจะใช้ Chamber สิ่งที่เราไม่ทำไม่ได้อย่างเดียวก็คือเราห้ามใช้ชื่อดีไซน์ที่เขาเอาไปขายตามโรงงานนั่นเอง นะอ่ะโอเค ผมจะพูดถึงดีไซน์เนี่ยก็ขอย้อนก่อนว่า เดิมที่เนี่ย Progressive เนี่ยมันเป็นแม่พิมพ์ถูกไหม แล้วโหดีไซน์เดียวเนี่ยคุณจะมีให้ครบเครื่องเนี่ย300กว่าชิ้นแล้วไหนจะต้องมีสำรองเผื่อมันชำรุดอีกใช่ไหม เป็นพันนะบางทีอ่ะ มันก็เลยทำให้การมีดีไซน์หลายๆดีไซน์มันลำบากลำบาก แต่ปัจจุบันฮะมันเป็นดิจิตอล ทุกอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์ครับสั่งการจากคอมพิวเตอร์ดีไซน์อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วสั่งมันขัดเหมือนคุณ ขึ้นรูปภาพหรือรูปโมเดล3มิติจากเครื่องดิจิตอลนั่นแหละ หลักการคล้ายๆกัน เรามาดูกันดีกว่าว่า Progressive เนี่ย ที่ agate เอามาขายเช่าซื้ออยู่ตอนเนี้ย มันมีแบบไหนบ้าง ซึ่งผมหยิบมาแค่บางส่วนนะ เพราะมันเยอะมากเลย เอาจริงแล้ว Progressive เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็น3 type ด้วยกันนะก็คือ overall หรือใช้งานทั่วไป outdoor หรือใช้งานหรือกิจกรรมที่เป็นกีฬาอะไรภายนอก และ indoor จะเป็นลักษณะของ office นะใช้ออกไปข้างนอกไม่ได้ วันนี้ผมจะพูดถึงดีไซน์ overall ใช้งานทั่วๆไปทั้งหมดเลยนะ โย here we go เราจะเริ่มที่อะไรก่อนดีวะเนี่ย <laughs> เริ่มที่ดีไซน์ basic ก่อนนะครับ basic เดี๋ยวผม ตีกรอบให้ก่อนเนาะตีกรอบผมจะให้ดูดีไซน์ basic ก่อนครับดีไซน์ basic คุณก็จะพบว่ามันมี อยู่ในกรอบที่ผมขีดให้ดูเห็นไหม ตัว basic ก็จะมี contour plot ที่เป็น power map ก็คือค่าสายตาที่เป็นบวกแล้วก็การเกลี่ยของมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มาดู cylinder map ฮะ ก็คือค่าสายตาเอียงส่วนเกินหรือภาพที่มันมัวๆที่มันเบลอๆข้างๆนั่นแหละ มันจะมี2ตัวเราจะต้องดู2ตัวประกบคู่กันเนาะ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซึ่งผมก็ mark ให้ดูแล้วนะครับว่าเนี่ยกรอบสีแดงๆเล็กๆเนี่ยครับผมคือพื้นที่ของมองไกลที่มัน จะไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นต่อเนาะเดี๋ยวจะไม่พูด <laughs> อันนี้จะเป็นดีไซน์สมดุลนะครับ ซึ่งผมก็จะเนี่ยทำเส้นสีแดงชี้ไปปรื๊ดครับว่า สายตาเอียงส่วนเกินตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 2.5 ครับมันคือ S 200 นะตัวเนี้ย ส่วนกรอบที่อยู่ด้านขวาที่เป็นสีเขียวๆนะครับ มันเป็นค่าสายตาที่เรียงจัดเรียงในเรื่องของค่าสายตาบวก คุณก็จะพบว่า กรอบสีแดงที่อยู่ข้างบนเนี่ยผมติ๊กให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นพื้นที่มองไกลที่คุณเห็นว่าเฮ้ยเห็นไหม มันถูกกินเข้ามาขวาง มันถูกกินเข้ามาขวางครับ พอมาดูส่วน control plot ที่เป็นสายตาเอียงส่วนเกินหรือภาพเบลอเนี่ย มันก็ขึ้นมาขวางครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำดีไซน์ออกมามองไกลมันจะไม่ได้กว้างมากเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นสมดุล แต่พอคุณมาดูตัวที่เป็น Pro Series ที่เราใช้ Digital Leopard ทำนะ ที่เขาพัฒนาขึ้นมา คุณก็จะพบว่าเห็นไหมว่ากรอบสี่เหลี่ยมข้างบนเมื่อเทียบกับของเก่า อันนี้ กับอันนี้ มัน มีส่วนมัวที่มองไกลน้อยลงนะ พอมาดู power ที่เป็นสายตาบวกเกลี่ยเห็นไหมว่าคุณเห็นชัดเลยว่า เฮ้ย โอเคว่ะ มันแตกต่างกว่าจริง แล้วไงอ่ะ อุ้ยลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งอย่าเพิ่งไป ก็คือสายตาเอียงส่วนเกินก็จะน้อยลงด้วยครับ จากที่ตัวเก่าเนี่ยมีขนาด 2.5 เห็นไหมเต็มวงเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่กระจุกกระจุกเดียวตรงเนี้ย แล้วก็ทำให้ส่วนมัวบริเวณข้างๆที่เป็นสายตาเอียงส่วนเกินมันน้อยลงครับ จาก 2.5 หน่วยแล้วเล็กเหลือแค่ 2 หน่วยเท่านั้นเอง เนี่ยคือข้อดีของมันนะ ของการจ่ายแพงเพื่ออะไร เนี่ยจ่ายแพงเพื่ออะไร อันนี้ผมอธิบายว่าจ่ายแพงเพื่ออะไรก่อน หลังจากนั้นผมก็จะให้คุณเทียบดีไซน์ไปดูดีไซน์กัน ผมก็จะให้คุณเปรียบเทียบครับระหว่าง ตัวสมดุลก็คือตัวนี้นะ กับ ตัวปรับตัวง่าย พอผมวางกรอบปุ๊บนี่ตัวปรับตัวง่ายอยู่ข้างบน คุณจะพบว่า สายตาเอียงส่วนเกินนะที่เป็นสีฟ้าๆตรงเนี้ย กับของสมดุลนะตัวปรับตัวง่ายกับสมดุลนะ มันมีความเข้มไม่เท่ากัน แน่นอนล่ะเพราะว่า ตัวปรับตัวง่ายนะครับมัน เกลี่ยในแนวตั้ง ออกข้างๆเพิ่มขึ้นครับ มันทำให้ค่าสายตาเอียงส่วนเกินเนี่ยมันถูกกระจายไปทั่วของเลนส์มากขึ้น สิ่งที่ได้ครับมันก็เลยทำให้ภาพเบลอเนี่ย มันมีความเบลอสุดๆของมันน่ะจางลงนั่นเอง พอจางลงก็จะใส่ง่ายขึ้นใส่สบายขึ้น แลกมาด้วยอะไร แลกมาด้วยแคบ <laughs> ในขณะที่ตัวสมดุลเนี่ย คุณก็จะพบว่าปริมาณของสายตาเอียงส่วนเกินเนี่ยมันเข้มข้นแบบ 2.5 เลย แล้วก็ไม่กระจายตัวในแนวตั้งเท่าไหร่ เพื่อให้มองไกลมันคมชัดขึ้น เพราะฉะนั้นพอเรามาดูที่ตัวสมดุลเนี่ย เฮ้ย มองไกลมันดีกว่าเห็นเห็นเลย 2 มองไกลมันก็กว้างกว่าเห็นเห็นเลย แล้วเราจะใช้ตัวปรับตัวง่ายไปทำไมอะตัวปรับตัวง่ายเราก็ใช้ไปเพื่อที่จะปรับตัวง่ายนั่นแหละ คือ easy design มันคือตัวปรับตัวง่ายเนาะ ทีนี้ผมอยากให้มาดูฝั่งสีเขียวบ้างที่เป็น สายตาบวก การเรียงของสายตาบวกนะ ระหว่างตัวปรับตัวง่ายกับ ตัวสมดุล เฮ้ยเห็นเลยว่าสายตาบวกเนี่ยมันขึ้นไปขวางของมองไกลเยอะมากเลยนะ คือขึ้นไปขวางเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ลองเสียบ trial หรือตัวอย่างเลนที่เป็นตัวปรับตัวง่าย แค่คุณเอี้ยวหน้านิดเดียวมันก็จะรู้สึกเบลอๆนะ ก็จะรู้สึกเบลอๆ เฮ้ย แล้วมันจะใช้ดีหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า ทุกดีไซน์ มีคนใช้แล้ว happy ไม่เท่ากัน บางคนชอบปรับตัวง่ายนะ ผมเป็นหนึ่งในนั้น บางคนเกลียดปรับตัวง่ายชอบแบบตัวสมดุล บางคนชอบดีไซน์อื่นๆ เนี่ย เราก็ต้องไปหาว่า กิจวัตรหรือกิจกรรมที่เขาต้องการจะใช้ในการแก้ปัญหา ด้านการมองเห็นของเขาเนี่ย มีลักษณะแบบไหนครับ เพื่อที่เราจะเลือกดีไซน์ ก่อนที่เราจะไปต่อเนาะ ผมอยากมาให้ดู จากดีไซน์ Easy ที่เป็นตัว basic ขึ้นมาเป็นตัว Pro กับ Pro Plus ที่เราใช้ Digital Ray Path ของ IoT มาคำนวณเนาะ เราก็จะพบเลยว่า สายตาเอียงส่วนเกินบริเวณตรงนี้เทียบกับตรงนี้แล้วมันน้อยลงแบบ เยอะมาก เยอะมากโดยที่ ตัวปรับตัวง่ายก็ยังคงมี ค่าสายตาเอียงส่วนเกินที่ปริมาณน้อยอยู่ดีนะ แต่มองไกลกว้างขึ้น 2 ครับ มองใกล้ ก็กว้างขึ้น พอไปดูค่าสายตาบวกที่เป็นการเรียงค่าสายตาบวกในฝั่งสีเขียวเนี่ย power map เนี่ยนะ ของตัวสมดุล เอ้ย ของตัวปรับตัวง่ายที่เป็นตัว basic กับตัว Pro Plus เนี่ย เห็นเลยว่า มองไกลมันดีกว่าเห็นแบบ ผมไม่ต้องสนใจมองใกล้ก็ได้อะสนใจแค่มองไกล มองไกลแม่งคือเรียงกว่า ดีกว่าเห็นเลย มันเป็นการยืนยันว่าจ่ายแพงแล้ว ได้อะไร จ่ายแพงแล้วได้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นการยืนยันนะ แล้วเรามีดีไซน์อื่นอีกไหม เอาไปดูวิวดีไซน์บ้างครับ ผมอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆมาดู เปรียบเทียบระหว่างตัวสมดุลกับตัวเน้นมองไกลนะวิวดีไซน์ ในส่วนของ basic นะ ในส่วนของ basic เนี่ย อยากให้ดูตรงนี้เลย การเกลี่ยของค่าสายตาบวกของตัวเน้นมองไกลเนี่ยวิวเนี่ยนะ มันไม่มีค่าสายตาบวกขึ้นไปกวนของส่วนของมองไกลเท่าไหร่เลยเว้ย นั่นก็คือมองไกลมันก็ค่อนข้างจะมัวน้อยนั่นเอง คือตัว View Design เนี่ยตัวเน้นมองไกลเนี่ยแบบ คุณจะกลับไปบ้านแล้วใช้ท่ากวางเหลียวหลัง คุณก็ยังไม่เบลอนะ ยังไม่เบลอจริงๆ ในส่วนของสายตาเอียงส่วนเกินมันก็ขึ้นมาขวางไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่มันดูไม่ค่อยแตกต่าง แต่ส่วนที่ต่างจริงๆก็คือวงกลมที่ผมวงให้ดูเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ยว้ายว้ายว้ายกดผิด ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นี่นี่ ไอ้วงกลมตรงนี้แหละ ที่มันเทียบกับตัวสมดุลแล้ว มันเกลี่ยได้เนียนกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่มันจะเชื่อมระหว่างไกลกับกลาง มันถูกขวางน้อยกว่านั่นเองเนาะ พอมาดูตัวอัปเกรดผมไม่ค่อยอยากพูดมากเนาะเพราะตัวอัปเกรดเรารู้แล้วว่าอ๋ออัปเกรดแล้วมันดีกว่าเพราะอะไรเนาะแต่ถ้าอยากมาดูนะ เอาไว้ผมทำสัมมนาเนาะแล้วผมจะอธิบายเพิ่มทีหลัง <laughs> อ้าวไปดูอีกดีไซน์หนึ่งครับ ดีไซน์เน้นดูใกล้เฮ้ย ทุกคนบอกเน้นดูใกล้มันจะมองไกลไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยมองได้ครับ เนี่ยพื้นที่มองไกลของตัวสมของตัวปรับของตัวเน้นดูใกล้ progressive ตัว basic นะของตัวเน้นดูใกล้เนี่ยคุณก็ดูข้างบน สไตล์เอียงส่วนเกินมันก็ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะถ้าเทียบกับตัวเน้นมองไกลแล้ว เฮ้ยมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ มันเกือบพอๆกันเลยดีกว่าแต่โอเคว่าหางตามันยังเบลอร์กว่าอยู่ดีเนาะเบลอร์กว่าอยู่ดีเบลอร์กว่าอยู่ดี แต่ขนาดของอ่านหนังสือเนี่ยถ้าคุณไปเทียบกับตัว เน้นมองไกลเนี่ยนี่ขีดให้ดูนี่ สายตาเอียงส่วนเกินของตัวดูไกล กับตัวเน้นดูใกล้เห็นไหมว่า ขนาดแม่ง ต่างกันแบบ ตอนแหลเวอร์มาก พอมาดูการเรียงตัวของสายตาบวกครับ ส่วนของขนาด max ของค่าสายตาอ่านหนังสือเนี่ยผมจะให้ดู อันนี้ตัวเน้นมองไกลเห็นไหม มันจะมีเนี่ยดำๆจุกๆเล็กๆเนี่ยบริเวณนี้นิดนิดเดียวเองเนี่ยนั่นคือสายตาเข้มสุดของ สายตาอ่านหนังสือของดีไซน์เน้นมองไกล พอไปเทียบกับตัวเน้นมองใกล้เป็นไงฮะ ใหญ่กว่าเยอะเลย ยิ่งที่เป็นตัว รุ่นที่เป็น Pro กับ Pro Plus เห็นไหมวู้มันขึ้นยกขึ้นมาข้างบนนะทำให้เราเจอเร็วขึ้น ก็ใหญ่ด้วย เว้ยเฮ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 ้ย เนี่ยดีไซน์ basic มีดีไซน์โซเชียลครับซึ่ง เหมาะสำหรับอุปกรณ์ดิจิตอลที่เป็นมือถือ iPad มากๆครับมันจะมีการ เรียงตัวของค่าสายตาที่ เนียนแล้วมีพื้นที่เยอะกว่าเป็นพิเศษ แต่ แน่นอนว่าค่าสายตาเอียงส่วนเกินก็ตามรูปเนาะ <laughs> ตามรูปมันยังมีดีไซน์อื่นอีกไหมก็ยังมี Tiny Design สำหรับแว่นเล็กๆที่สูงแค่เนี้ย ก็ทำ progressive ได้ มีดีไซน์อาเซียที่เป็นตัวใหม่ครับเหมาะสำหรับคน เอเชียแล้วก็คนไทยเนี่ยแหละโดยเฉพาะเลยยิ่งเป็นสายตาสั้นนะ ดีไซน์นี้ถือว่าจ่ายแล้วออกมาเจ๋งมาก เอาละ จบแล้วเนี่ย ผมพูดถึงดีไซน์ต่างๆของเลนส์ agate ที่เรานำมาขาย จริงๆแล้วผมพูดค่อนข้างข้ามๆนะ แต่อยากให้ดูว่า เฮ้ย overall progressive ที่แบบใช้ทั่วๆไปอะ ใน agate ตัว basic เนี่ยราคาเท่ากันหมดเลย มันมีให้เลือกหลายดีไซน์นะ แล้วควรเลือกแบบไหนอะก็ควรจะถามผู้ใช้ว่าผู้ใช้เนี่ย รู้สึกสะดุดหรือรู้สึกมีปัญหาบริเวณไหนเป็นพิเศษ ดูกิจกรรมการใช้ของเขาเป็นหลัก เช่นผม ไม่ใส่แว่นเดินเลย จะใส่แว่นเฉพาะอ่านหนังสือ แต่ฉันอยากจะเชื่อมระหว่างไกลกับใกล้เพื่อให้มันทำใช้ชีวิตต่อเนื่อง ก็อาจจะตนเน้นดูใกล้ก็ได้ป่ะ ซึ่งคุณก็ ใส่ขับรถใส่อะไรได้หรือแต่ว่าคุณหยิบมือถือมามันจะให้คุณได้เยอะกว่า แต่ถ้าคุณเลือกตัวเน้นมองไกล มันก็จะให้มองไกลของคุณได้มากกว่าตัวดีไซน์อื่นๆ แบบเหลือบขอบๆขับรถนี่ยังเจ๋งเป้งอยู่เลย แม้มันจะเป็นขับรถคืนมันก็ยังเจ๋งเป้งอยู่เลย แต่อาจจะได้อ่านหนังสือที่เล็กกว่า หรืออยากจะเป็นดีไซน์สมดุล ไม่เด่นไปสักอย่างเลยกลางๆระหว่างไกลกับใกล้ หรือจะเป็นแบบปรับตัวง่าย ที่ ใส่แล้วคลื่นไส้น้อย มีระยะกลางที่มากกว่าทุกๆดีไซน์ที่กล่าวมา คุณก็ต้องไปถามผู้ใช้ครับ คุณรู้แล้วว่า ดีไซน์มันมีหลายดีไซน์ จ่ายแล้วได้อะไร ในคลิปนี้คุณก็รู้แล้ว ผมถามกลับว่าที่คุณขายอยู่อ่ะ คุณรู้ไหมว่าดีไซน์ที่คุณขายอยู่หน้าตามันเป็นยังไง น่าเศร้า